การส่งไฟล์เสียงหรือไฟล์วิดีโอโดย airDrop เข้าไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนง่ายๆ เพื่อนก็สามารถทำรายการได้ด้วยตัวเองนะครับ ผมขอเข้าไปที่รูปภาพนะครับ
รูปภาพ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เมื่อเจอรูปภาพแล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กๆ หลังจากนั้นนะครับใช้หนึ่งนิ้วแตะกึ่งกลางหน้าจอล่างนะครับ
รูปภาพเพิ่มปุ่ม รายการแถบ เลือกอยู่ อัลบั้ม ปุ่ม ทับ สามจากสี่
เพื่อที่จะไปยังอัลบั้ม เมื่อเจอคำว่าอัลบั้มแล้วผมใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งจึ๊ก
เลือกอยู่
ๆ หลังจากนั้นนะครับ ปัดไปหาไฟล์รูปภาพหรือว่าไฟล์วิดีโอที่ต้องการส่งนะครับ
ล่าสุด รูปภาพ สิบเอ็ด รูป รายการโปรด รายการโปรดศูนย์รายการ ผู้คน และสถานที่ ผู้คน วรรค ประเภทซื้อ หัวข้อ วิดีโอ หนึ่ง ปุ่ม
อันนี้อยู่ในขั้นตอนของการเข้าไปเลือกไฟล์นะครับ ส่วนเพื่อนๆถนัดวิธีไหนยังไงกับขั้นตอนการเลือกไฟล์นะครับ ก็สามารถเลือกวิธีการที่เพื่อนๆถนัดแล้วก็สะดวกได้เลยนะครับ ผมเจอโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าวิดีโอแล้วนะครับ
รายการอื่น วิดีโอ หนึ่ง ปุ่ม
ตรงนี้ครับเขาแจ้งว่ามีวิดีโออยู่หนึ่งรายการ ผมใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กๆ
วิดีโอ
เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์นี้นะครับ
วิดีโอ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
เขาแจ้งว่ามีวิดีโอของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ซึ่งวิดีโอชิ้นนี้นะครับ จะมีความยาวถึง ยี่สิบ นาทีด้วยกันนะครับ ทีนี้การส่งโดยช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Messenger หรือว่าทาง ไลน์ มันอาจจะถูกจำกัดด้วยกับขนาดของไฟล์นะครับ ไม่สามารถส่งได้นั่นเองนะครับ ว่าง่ายๆครับ แต่การส่งด้วยกับ airDrop นะครับ ผมยังไม่พบปัญหานะครับ ว่าขนาดไฟล์เท่าไหร่จึงจะมีข้อจำกัด ซึ่งจริงๆแล้วผมก็เชื่อว่าอาจจะมีลิมิตนะฮะ แต่ว่ากับที่ผมส่งอยู่ณขณะนี้เนี่ย ยังไม่เจอข้อจำกัดว่าเออไฟล์ที่ผมส่งเนี่ยจะส่งไม่ได้ด้วยกับขนาดของไฟล์ใหญ่เกินไปอะไรแบบนี้นะฮะครับ อ่า ลิ้นเริ่มจะพันกัน ผมขอแตะเข้าไปที่ไฟล์วิดีโออันนี้ครับ จึ๊กๆ
วิดีโอ วิดีโอ ปุ่มย้อนกลับ
หลังจากนั้นปัดขวามาครับ
วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม เจ็ด สิบเก้า หัวข้อ
เขาก็จะแจ้งวันที่แล้วก็เวลา น่าจะเป็นรายละเอียดของคลิปวิดีโออันนี้นะครับ
แก้ไข ปุ่ม
ก็จะมีปุ่มแก้ไข
วิดีโอ เล่นวิดีโอ ปุ่ม
ก็จะเจอปุ่มเล่น ถ้าเกิดเราต้องการเล่นก็แตะตรงนี้เลยนะฮะ แล้วผมก็ไม่ต้องการเล่นแล้วนะครับ ขอปัดขวาต่อไป
แถบเครื่องมือ แชร์ ปุ่ม
ก็จะเจอปุ่มแชร์ตรงนี้ ผมใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงนี้สองครั้ง จึ๊กจึ๊ก
แชร์
เพื่อที่จะ
เลือกวิดีโอหนึ่งไฟล์ ยี่สิบ
แชร์
สี่สิบสอง หัวข้อ
วิดีโอนี้ไปยัง AirDrop นั่นเองนะครับ
ปิด ปุ่ม รายการรูปภาพที่เลือก วิดีโอ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม รูปภาพ ธนาคารข้อความเช้า ไลน์ ปุ่ม
เขาก็จะเปิดหน้าต่างการแชร์ใน ไลน์ ขึ้นมานะครับ จะมีชื่อห้องแชทต่างๆขึ้นมา ก็คือห้องแชทใน ไลน์ นั่นเองนะครับ
แบ่งสรรปันสุข ไลน์ YouTube ไลน์ AirDrop ปุ่ม
แล้วเมื่อถัดไปก็จะเจอ AirDrop นะครับ อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ในกรณีที่ไม่เจอ AirDrop นะครับ ถ้าเกิดเราปัดขวาไปเรื่อยๆ
ข้อความ ปุ่ม เมล ปุ่ม ไลน์ ปุ่ม ไรปุ่ม Facebook ปุ่ม Messenger ปุ่ม เพิ่มเติม ปุ่ม
ก็อาจจะอยู่ตรงเพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆครับ ในบางกรณีที่เราปัดแล้วก็ไม่เจอ AirDrop นะครับ แต่กรณีนี้เจอแล้วผมขอปัดซ้ายกลับมาตรง AirDrop นะครับ
Messenger Facebook ปุ่ม ไรปุ่ม ไลน์ ปุ่ม เมล ปุ่ม ข้อความ ปุ่ม AirDrop ปุ่ม
อันนี้ครับ AirDrop นะครับ เจอแล้ว ผมก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กจึ๊ก
AirDrop หัวข้อ
ตรง AirDrop นี่แหละครับ หลังจากนั้นขอปัดขวาไปครับ
เสร็จสิ้น ปุ่ม
ก็จะมีปุ่มเสร็จสิ้น
Wi-Fi และ Bluetooth ปิด
เขาก็จะฟ้องนะครับว่า Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth ปิดอยู่นะขณะนี้
แต่เพื่อเปิด Wi-Fi และ Bluetooth เพื่อใช้ด้วย AirDrop
เขาบอกให้แตะตรงนี้เพื่อเปิด Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth นะครับ เนื่องจากว่าการส่งผ่านแชร์ผ่าน AirDrop จำเป็นที่จะต้องเปิด Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth เพื่อให้ iPhone ของเราเครื่องนี้เชื่อมต่อไปยัง iPhone อีกเครื่องหนึ่งนั่นเองนะครับ
เปิด Wi-Fi และ Bluetooth ปุ่ม เปิด Wi-Fi และ Bluetooth ปุ่ม
อันนี้เป็นปุ่มที่อยู่ขวาสุดนะตอนนี้แล้วนะครับ ปัดขวาต่อไป
เปิด Wi-Fi และ Bluetooth ปุ่ม
ก็ไม่มีแล้ว ทีนี้เราต้องแตะปุ่มตรงนี้ครับ เปิด Wi-Fi และ Bluetooth ผมใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กจึ๊ก
เปิด Wi-Fi และ Bluetooth
แล้วเขาก็จะเปิด
AirDrop หัวข้อ
Wi-Fi และก็ Bluetooth ให้กับเราไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ
เสร็จสิ้น ปุ่ม
หลังจากนั้นจะมีปุ่มเสร็จสิ้นขึ้นมา ผมปัดขวาต่อนะครับ
เสร็จสิ้น ปุ่ม เสร็จสิ้น ปุ่ม AirDrop หัวข้อ เสร็จสิ้น ปุ่ม เสร็จสิ้น ปุ่ม
จะมีปุ่มเสร็จสิ้น ผมขอแตะเข้าไปดูตรงปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ จึ๊กจึ๊ก
AirDrop ปุ่ม ข้อความ ปุ่ม เมล ปุ่ม
เขาก็จะวนกลับมาที่หน้าต่างเดิม
ข้อความ ปุ่ม AirDrop ปุ่ม
ตรงเมื่อตะกี้นะครับ ก่อนที่จะเปิด Wi-Fi และ Bluetooth เอ่อตอนที่อยู่ในหน้าต่างแชร์นะครับ คือเริ่มต้นด้วย ไลน์ แล้วก็เมื่อปัดต่อมาก็จะเจอ AirDrop เออทำไมมาวนอย่างนี้ ผมจะใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปตรง AirDrop อีกทีหนึ่งจึ๊กจึ๊ก
AirDrop หัวข้อ เสร็จสิ้น ปุ่ม ไม่พบผู้คน
อ่าเขาบอกว่า
ไม่มีใครอยู่ใกล้เคียงเพื่อใจด้วย
ไม่มีใครอยู่ใกล้เคียง ที่จะให้แชร์ไฟล์เมื่อตะกี้ผ่าน AirDrop ด้วยเลย
ไม่มีใครอยู่ใกล้เคียงเพื่อใจด้วย
นี่ไงครับ จะมีคำชี้แจงอยู่ตรงนี้ ขั้นตอนตรงนี้เราต้องทำยังไงครับ เราก็ใช้ iPhone เครื่องที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยฮะ เครื่องที่จะรับไฟล์อันนี้ เครื่องที่จะรับการส่งไฟล์อันนี้ที่เรามีอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยฮะ ไปเปิด AirDrop ก่อนนะครับ ทีนี้ขั้นตอนการเปิดนะครับ ผมก็ใช้เครื่องอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ครับ ผมใช้เครื่องอีกเครื่องนึงแล้ว แล้วก็
การตั้งค่ารายการใหม่หนึ่งรายการ
เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ
สองครั้งเพื่อ
จึ๊กจึ๊ก
ปุ่มโฮมปุ่ม
เมื่อเข้าไปที่การตั้งค่าแล้ว อันนี้เป็นเครื่องฝ่ายรับนะครับ เพื่อนๆครับ ผมก็ปัดไปหาทั่วไป
คาเพลย์ปุ่ม หน้าต่างย่อยมีหน้าต่างหลัก ปุ่ม รายเกี่ยวกับ ปุ่ม การตั้งค่าปุ่มย้อนกลับ ทั่วไป หัวข้อ
เมื่อเจอทั่วไปแล้วนะครับ ก็แตะสองครั้งเข้าไปจึ๊กๆ หลังจากนั้นไปยัง AirDrop ครับ
เกี่ยวกับ ปุ่ม รายการอัปเดตซอฟต์แวร์ ปุ่ม AirDrop ปุ่ม
นี่ไงครับ AirDrop
ความเร็วการพูด ตัวอักษร
AirDrop นี่คือ
ตัวพิมพ์ใหญ่ A I R
เอ ไอ อาร์ นะครับ Air
ตัวพิมพ์ใหญ่ D R O
D R O P Drop นะครับ เออ ไม่รู้ผมออกเสียงผิดหรือถูกเนาะ ยังไงเพื่อนๆก็ช่วยติงผมด้วยแล้วกันนะครับ
รายการ AirDrop ปุ่ม
เมื่อเจอ AirDrop แล้วในเครื่องที่รับนะครับ เราก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊ก
เลือกอยู่ ปิดการรับ
ๆอ่าตอนนี้เมื่อแตะเข้ามาแล้วเขาบอกว่าเลือกอยู่ปิดการรับ เราปัดขวาเลยครับ
รายชื่อเท่านั้น
รายชื่อเท่านั้น
ทุกคน
ทุกคน
AirDrop ช่วยให้คุณแชร์กับผู้คนที่อยู่ใกล้เคียงได้ทันที คุณสามารถกำหนดให้ทุกคนมองเห็นคุณ และคุณสามารถรับข้อมูลได้ใน AirDrop โดยเฉพาะผู้คนในรายชื่อของคุณเท่านั้น
อันนี้คือคำชี้แจงนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เปิดตรงนี้เท่ากับว่าอุปกรณ์ที่อยู่ข้างๆเราเขาก็จะไม่เห็นอุปกรณ์นี้ของเรานั่นเองนะครับ
AirDrop ช่วยให้คุณแชร์กับผู้คนที่อยู่ใกล้เคียงได้ทันที คุณสามารถกำหนดให้ทุกคนมองเห็นคุณ และคุณสามารถรับข้อมูลได้ใน AirDrop โดยเฉพาะผู้คนในรายชื่อของคุณเท่านั้น
อันนี้คำชี้แจงอันนี้อยู่ขวาสุดเลยนะฮะ ปัดกลับมา
ทุกคน
ตรงคำว่าทุกคนเนี่ยผมใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กจึ๊ก
เลือกอยู่ ทุกคน
เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมไม่มีรายชื่อของ
ผู้อื่น
เบอร์นี้เครื่องนี้นั่นเองนะครับ
Lee Channel
ก็จะเจอว่าเครื่องที่เห็นอยู่ตอนนี้คือเครื่อง
แต่สองครั้งเพื่อเริ่มส่ง
Lee Channel
Lee Channel
ผมก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กจึ๊ก
เลือกอยู่ Lee Channel กำลังรอ
ก็จะมี pop-up แล้วก็เสียงแจ้งเตือนมาที่เครื่องที่ผมจะรับนั่นเองนะครับ ดังปิ๊งปิ๊งเมื่อสักครู่
ลีลี Channel ต้องการที่จะแชร์วิดีโอ
เขาบอกว่าลีลี Lee Channel ต้องการแชร์วิดีโอ
ปฏิเสธปุ่ม
มีปฏิเสธ
ตอบรับปุ่ม
มีตอบรับ
ตอบรับปุ่ม
ผมใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งตรงตอบรับ จึ๊กจึ๊ก
รูปภาพวิดีโอล่าสุด Lee Channel ส่งแล้ว
เขาบอกว่าส่งแล้วนะครับ ส่งไปให้เครื่องที่ชื่อว่า Lee Channel เรียบร้อยแล้ว โอ้โห เร็วมากเลยนะครับ เร็วมากเลยครับเพื่อนๆครับ
วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม เจ็ด สิบเก้า หัวข้อ
นี่ไฟล์อันนั้นคือไฟล์วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเวลาอะไรเขาก็บอกเลยนะฮะ
แก้ไข ปุ่ม
บอกให้แก้ไข
วิดีโอ
แล้วก็บอกว่าตัววิดีโอ
ภาพถ่ายหน้าจอ เล่นวิดีโอ ปุ่ม
แล้วมีเล่นวิดีโอ เดี๋ยวผมจะลองแตะเล่นดูนะฮะ ว่าใช่หรือเปล่า ใช่ไฟล์อันเดียวกันกับที่ผมส่งมาเมื่อสักครู่หรือเปล่า
เล่นวิดีโอ วิดีโอ
ในกรณีที่เราต้องพิมพ์ข้อความเดิมซ้ำๆเพื่อส่งให้ โอ้ ใช่แล้วครับ เป็นข้อความของลุงคนนี้เอง เออ เสียงแก่ๆคล้ายผม คล้ายกับว่า แกล้อเลียนเสียงผมอยู่อ่ะ อ่าครับ ในที่สุดแล้วการแชร์ AirDrop ก็ง่ายๆเพียงแค่นี้เองนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราแชร์ไป
การตั้งค่ารายการใหม่หนึ่งรายการแถบสลับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตั้งค่าทำงานอยู่กำลังปิดรูปภาพการตั้งค่าทำกำลังปิดการตั้งค่าไลน์ทำงานอยู่
ผมจะไปดูเครื่องปลายทางอีกทีหนึ่ง
กำลังปิดไลน์ไลน์รายการใหม่ยี่สิบเก้ารายการ การตั้งค่ารายการใหม่หนึ่งรายการ
ผมจะไปดูเครื่องปลายทาง
สองครั้งเพื่อเปิด
หมายถึงเครื่องที่รับคลิปผ่านช่องทาง AirDrop ไปเมื่อสักครู่นะครับ ผมเข้าไปที่การตั้งค่า
AirDrop ช่วยให้คุณแชร์กับผู้คนที่อยู่ใกล้เคียงได้ทันที คุณเลือกอยู่ ทุกคน รายชื่อเท่านั้น
อ่า ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ AirDrop
ปิดการรับ ทั่วไปปุ่มย้อนกลับ
แล้วผมก็จะออกมานะครับ ออกมาจากทั่วไป ออกมาจาก AirDrop
ทั่วไป การตั้งค่าปุ่มย้อนกลับ การตั้งยังไม่ได้สำรองข้อมูลของ Apple Apple โหมดเครื่อง Wi-Fi Bluetooth Cellular Hotspot ส่วนบุคคล การแจ้งเตือน เสียง และการสั่น โฟกัสปุ่มเวลาหน้าจอ ทั่วไปปุ่ม
อ่า อันนี้คือเครื่องที่ผมรับการแชร์จาก AirDrop เมื่อสักครู่นะฮะ ผมเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วเข้าไปที่ทั่วไป
เกี่ยวกับปุ่มปุ่ม Home ปุ่มปุ่ม Home CarPlay ปุ่มหน้าต่างย่อยมีหน้าต่างหลัก AirPlay และ AirDrop ปุ่ม
แล้วผมเข้าไปที่ AirDrop อีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้ผมออกมาแล้ว และรอบนี้ผมจะเข้าไปทำไม เพื่อนๆไปดูกันครับ ผมใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊ก
เลือกอยู่ ปิดการรับ ปิดการรับ
ๆ นี่ไงครับ ทันทีที่เราออกมานะครับ ทันทีที่เราออกมา เขาก็จะมาเลือกอยู่ที่ ปิดการรับนั่นเองนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อว่าเราจะได้ไม่เผลอไปแตะรับ มั่วๆ ไม่รู้ว่าใครต่อใคร เห็นอุปกรณ์ของเราแล้วก็แตะส่งมา ซึ่งเราเองอาจจะเผลอ แตะ แทนที่จะปฏิเสธใช่ไหมฮะ เราก็เผลอไปแตะรับนั่นเองนะครับ เออเขาป้องกันไว้ดีมากเลยนะฮะ ถ้าเกิดเราต้องการส่งอีก เราก็ค้างไว้อยู่ตรงนั้นได้ ในส่วนว่าเรา สิ้นสุดจบการส่งกันแล้วเนี่ย เราออกมาเมื่อไหร่ เราไม่ต้องแตะปิดนั่นเองนะครับ แค่เรา แตะย้อนกลับออกมา เขาก็จะเลือกให้เรา
รายชื่อเท่านั้น ปิดการรับ
ปิดการรับ นั่นเองนะครับ เออ อย่างนี้ก็ง่ายแล้วก็สะดวกปลอดภัยกับเราด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดปัดมาทางขวา
รายชื่อเท่านั้น
รายชื่อเท่านั้น หมายความว่ายังไง หมายความว่ารายชื่อ ที่เรามีอยู่ในเครื่องนี่มั้งครับ เออ เปิดแตะเปิดตรงนี้นี่ เท่ากับว่าเขาและเรา มีรายชื่อ ด้วยกัน มีรายชื่อ กันและกันอยู่ เออ ผมเข้าใจว่าประมาณนั้นนะครับ
เลือกอยู่ ทุกคน
อ่า ถัดมาก็จะทุกคนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นทุกคน ซึ่งผมได้เลือกไปแล้วเมื่อสักครู่ เนื่องจากว่าอะไรฮะ เนื่องจากว่าเครื่องผมและเครื่องรับเนี่ย เนื่องจากว่าเครื่องส่งและเครื่องรับเมื่อสักครู่เนี่ย ไม่มีเบอร์ซึ่งกันและกัน เออ ผมก็เลย เลือกตรงนี้ไว้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆครับ อ่ะทีนี้
รายชื่อเท่านั้น ปิดการรับ AirDrop หัวข้อ
เมื่อผมแตะเข้ามาเขาก็จะมาเลือกให้อีกทีนึงนะครับ อ่า
ปิดการรับ รายชื่อเท่านั้น เลือกอยู่ ทุกคน
นี่ทุกคนเขาจะเลือกให้ทุกคน แต่เริ่มแรกที่ผมเข้ามาเมื่อสักครู่เขาก็เลือกให้
รายชื่อเท่านั้น ปิดการรับ
ปิดการรับ ดูเหมือนเขาจะรู้จักกันอยู่หรือเปล่าก็เลยไป เลือกให้เผื่อว่าเราจะส่งอันอื่นอีกนะครับ อันนี้ผมก็จะออกจากตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆครับ
ทั่วไปปุ่มย้อนกลับ ทั่วไป AirDrop ปุ่ม
ขั้นตอนการส่งผ่าน AirDrop ก็ง่ายๆเพียงแค่นี้เอง หวังว่าการรีวิวของเราในครั้งนี้จะให้ แนวทางการส่งไฟล์ให้กับเพื่อนๆ เพื่อว่า ได้นำไปใช้ประโยชน์กันต่อไปนะครับ